สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ฮะ แอปเทสครับผมมีหุ่นยนต์ไททันตัวใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเจ้า Aether นะครับถ้าผมออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยนะครับ มันเป็น E A E นะครับ T H E R Aether นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเท่มากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะนำมาเล่นให้ทุกคนได้รับชมครับ แล้วก็บอกความสามารถคร่าวๆนะทุกคนให้เพื่อนได้รับชมกันนะว่าย้ำไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความสามารถคร่าวๆก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้แปลออกมามันยังไม่ชัดเจนนะทุกคนนะครับ นะเจ้าหุ่นไททันตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายเซราฟเป็นอย่างมากครับ อย่างอย่างกับเป็นพ่อของมันเลยอ่ะพูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นพ่อของมันเลยนะหลายๆคนบอกอาจจะเป็นแม่ของมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันคือเพศหญิงเพศชายหรือว่ายังไงนะครับ แต่ผมเอาว่าเป็นพ่อของมันเลยจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันสามารถบินได้เหมือนเซราฟกลางปีกระบบป้องกันมีเหมือนกันเลยครับผมนะ ลักษณะเดียวกันเลยแล้วยิงอาวุธในตัวด้วยนะครับ แต่ ตอนที่บินขึ้นไปนั้นมันยิงอาวุธในตัวเป็นเส้นตรงครับ ไม่เหมือนกับเจ้าเซราฟซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมเล่น เพื่อจะเอาไททันออกมาก่อนนะโดนบี้ครับเจ้าหุ่นตัวใหม่ รู้สึกว่าเจ้าหุ่นตัวใหม่เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกคน และปืนใหม่รู้สึกจะมีความรุนแรงขึ้นด้วยนะครับ อ้าว ให้รู้ไปเซนะครับ ดูไปก่อนนะ อันนี้บอกตามตรงว่าผมไม่ได้เน้นนะครับ ว่าจะต้องเล่นดีหรือไม่ดีนะครับ จุดประสงค์คือจะนำไททันออกมาครับ เพื่อให้เพื่อนได้รับชมกันนะสำหรับคนที่สามารถเข้าไปเล่นในแอปเทสได้นั้น เข้าไปเลยนะครับผมเปิดรอบแรกเมื่อตอนเย็นนี้นะครับ เอ่อประมาณ ห้าโมงนะเอ่อจนถึงสองทุ่มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าโมงหรือหกโมงนี่แหละครับ ถึงสองทุ่ม นะครับ รอบแรกรอบสองก็จะมีตีสองครับ คืนนี้นะครับ ตีสองไปถึงกี่โมงจำไม่ได้ครับ ไม่เคยอยู่รอนะครับ แล้วก็ไปเปิดอีกทีช่วงเช้าวันอาทิตย์ครับผมนะ เปิดยาวเลยนะช่วงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็เข้าไปลองเล่นกันได้สำหรับคนที่เข้าแอปเทสได้ครับยิงครับ นะ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ ไม่ได้ติดปืนใหม่มาให้ดูครับ ก็เน้นจะเอาภาพไว้ก่อนแล้วครับ นะจะหาข้อมูลไททันไว้ก่อนก็เลยเอาธรรมดานี่แหละครับ เขาให้หุ่นอะไรมาเล่นแล้วก็เล่นไปตามนั้นครับ อีกสักแป๊บหนึ่งก็ สามารถจะเอาออกมาได้แล้วนะสำหรับไททันนี่ครับ ยิงครับ บึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้เลย บอกได้เลยว่างานนี้คือเท่มากๆฮะ นะครับไททันตัวนี้เท่ครับเซราฟเท่ยังไงไททันตัวนี้ก็เท่อย่างนั้นครับอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งว่า นอกจากมันจะเท่สวยแล้วแบบนั่นแล้วนะครับ ช่องปืนของมันนั้นยังติดปืนขนาดหนักของไททันนะครับ อ้าว อ๋อเหลืออีกนิดนึงเอาลงไม่ได้ทุกคนเลยต้องเอาตัวนี้ลงมาก่อน มันติดปืนใหญ่ของไททันนะ ผมก็คอยจะจำสับสนว่าเบต้าอัลฟามันคืออะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นติดปืนใหญ่สองกระบอกนะครับ แล้วก็ติดปืนเล็กมาหนึ่งกระบอกนะครับ นะครับ ไททันอยู่บนหัวเลยนะครับ อยู่ตรงไหล่สองครับ ตรงข้างคอหนึ่งครับ มันเหมือนกับกันดั้มอะไรประมาณนั้นเลยนะ เออ ก็เรียกได้ว่าใหญ่ยักษ์และแถมเท่ด้วยนะครับ ร่างต้นของมันนั้นสีสันน่าจะยังไม่ ถูกตาถูกใจนัก แต่ถ้าเกิดออกมาเป็น limited แล้วก็บอกได้เลยว่านะ เดี๋ยวไปดูครับ พูดมากแล้วเหมือนโม้ครับ เดี๋ยวไปดูฮะ นะครับ ส่วนน้องๆน้องๆคนที่เข้าแอป test ไม่ได้หรือโหลดไม่ได้ก็นะครับ ดูของผมไปก่อนนะครับนะดูดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เป็นตัวใหม่ครับ ไม่เอี่ยมกันเลยนะ เรียกได้ว่าเท่สุดๆนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปให้เขายิงแล้วกันนะ บึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้ครับ ไททันเราออกได้แล้วครับอ่าจะได้มีเวลาดูกันนานๆครับ ไททันว่าเป็นยังไง นี่ครับผม พึบ แบบนี้เลยครับผมนี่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 ตอนนี้นะครับมันมีความสามารถอยู่สองอย่างนะครับ ที่ขึ้นมาเป็น skill แล้วกด อันแรกเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่า dash นะครับ ไม่ใช่ครับ มันเปิดระบบป้องกันแล้วก็เพิ่มความเร็วนั่นเองครับ แล้วก็ตามที่แปลมารู้สึกว่ามันจะฮิวเลือดด้วยบางส่วนนะ แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะทุกคน ยังไม่เห็นการฮิวเลือดเท่าไหร่นี่ครับ พอบินขึ้นเนี่ยมีระบบป้องกันเหมือนกับเซราฟเลยนะ ปีกเปิดคล้ายกันมากครับ อาวุธยิงในตัวนี่ยิงโคตรไกลอ่ะทุกคนนู่นน่ะ สุดจอเลยอ่ะ นะครับ แต่อาวุธในตัวนั้นมีการเอ่อเขาเรียกอะไร cooldown หรือเปล่า นะครับ เหมือนมี cooldown นะ คือยิงแล้วมันแบบยังไงอ่ะ จะดูอีกทีครับไม่แน่ใจนะ แต่ขีดมันยังอยู่นะทุกคน นะ เหมือนกับมีหลอดอ่ะ เออ มีหลอดอ่ะ นะครับ มีหลอด ยิงครับ นี่ฮะ อยู่บนพื้นมันก็ลดด้วยนะทุกคน เออ แล้วมี cooldown ครับยังงงนะ คือผมยังไม่แน่ใจว่าอยู่บนพื้นมันยิงได้หรือเปล่า แต่ตอนบินเนี่ย เนี่ยครับมันยิงกันไหมทุกคนเห็นไหม ยิงนะครับ แล้วพลังงานมันลดครับ พลังงานของปืนในตัวมันจะลดนะ อื้อหือกลางปีกแบบนี้ครับสวยจังเลย พอลดเสร็จ cooldown ครับ นะอย่างที่บอกฮะ เข้ามาในแอป test นั้นยังไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวดูนะตอนยิงครับ นี่ฮะ หลอดอาวุธในตัวมันก็ลดด้วยนะทุกคนโอ้มันเหมือนมันยิงออกมาด้วยนะ เออ เหมือนมันยิงออกมาด้วยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ก็ไม่เห็นนะทุกคนมันยังไงกันแน่ เอาเป็นป่ะ เออ แต่ตอนบินเนี่ยชัดเจนครับ ยิงออกมาแน่นอนครับนี่ครับ ยิงออกมาเลยนะตะพื้ตะพือ ยิงตะพื้ตะพือครับ ยิงไกลด้วยนะ นี่ครับ เออ สวยๆกันเลยฮะไททันตัวนี้ครับ นี่ครับ เปิดความเร็วครับนะเขาบอกว่า นี่พอก็ฮิวเลือดนิดหน่อยด้วยนะแต่ก็ยังไม่เห็นการนี่อ๋อนี่ครับฮิวเลือดครับเออใช่ใช่ใช่ เห็นแล้วว่ามีการฮิวเลือดครับวับวับวับบางส่วนครับ แต่ไททันตัวนี้ครับนะตอนที่อยู่ในแอป test เนี่ย เจ้า Aether เนี่ยอยู่ในแอป test เนี่ยเขาบอกว่าเลเวลสูงสุดแล้วนะมีเลือดสี่แสนเองนะทุกคนขนาดใส่โมดูลนะครับเป็นโมดูลที่แบบเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันนะครับ ยังไม่ได้เพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันก็ยี่สิบแล้วนะ ก็เรียกได้ว่า ถือว่าอาจจะบอบบางครับแต่ระบบป้องกันดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ นะครับ โอ้โห ดูครับ ปีกนี่อยู่รอบตัวด้านหลังเลยนะ เท่ครับบอกได้เลยว่าเท่จัดครับแล้วลักษณะเดินได้แบบนี้ครับ ก็แน่นอนครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะ นะครับหุ่นตัวใหญ่ครับไซส์บิ๊กเบิ้มนะครับแล้วก็เดินแบบหุ่นยนต์แบบนี้นะ มีปีกมีอะไรพร้อมนะครับ Aether รับรองว่า นะครับเป็นที่ต้องการแน่นอนครับตัวนี้ นะครับส่วนปืนนั้นก็อย่างที่บอกไปติดตั้งไปปรับใช้กันเอาก่อนนะครับเวลาเล่นอันนี้ผมใช้เป็น พวกเอ่อดัสเลอร์ก่อนนะครับเพราะว่า ถนอมตัวครับยิงไกลๆไปก่อนนะ จะได้ดูกันยาวๆว่ามันเป็นยังไงจะได้ศึกษาไปพร้อมกันครับว่าหุ่นนี้ยังไงครับนะ แต่อย่างที่บอกครับข้อมูลคร่าวๆนะผมก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยอันนี้ผมโดนยิงเยอะโอ้โหไม่น่าโผล่มาเลยครับเรียบร้อยเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหุ่นของชาวบ้านเขาก็ได้ครับ นะเดี๋ยวตายหมดแล้วจะพาไปดูหุ่นของชาวบ้านก็คือไททันของชาวบ้านเขานะ ว่ามันเป็นยังไงครับแมงป่องครับครับ อือโดนยิงครับโอ้โหดูเลือดผมลดดิ เลือดผมลดดูดิปืนเขาช่างแรงกันจริงๆฮะ นะ วิ่งยังไม่ทันพ้นอะไรเลยแมงป่องก็เดสมอลเล่แล้วไม่เป็นไรครับตายเร็วก็ดูไททันเร็วครับ นี่นานๆจะมาให้เล่นทีเหมือนมีการปรับอะไรใหม่ครับ นะครับหุ่นที่เข้ามาเล่นใน test นี่ส่วนมากจะมีการ buff การอะไรกันเกิดขึ้นอ้าว แตกเลยเหรอ โดนไอ้นี่ครับน่าจะเป็นของชาเลนก้า ไอตัวปืน sniper ตัวนี้ครับ สไตรเกอร์ยิงตุ้มตายเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับอ่าตัวนี้ครับเขาติดปืนเอ่อบาซิลิสครับ นี่ติดบาซิลิสมาครับ แล้วตัวนี้ติดอะไรเป็นเลเซอร์ครับผมนะก็คือก้ามปูของไททันนั่นเองครับอืมก็คงจะมา test กันเต็มเหนียวครับ อ้าว มือลั่นทุกคนไปโดนตัวอื่นครับ นี่ครับตัวนี้ติด ดัสเลอร์กับแลนเทิร์น แหมภาพแวบไปแวบมาหน่อยนะผมเปลี่ยนโทษทีครับนี่ดูด้านหน้าครับการยิงเป็นไงครับอือ หือ ดูครับ สวยนะครับผมบอกเลยเลยว่าสวยมากแล้วลำแสงออกเป็นสีม่วงด้วยนะ แต่เสียดายครับร่างต้นน่ะสีมันอาจจะดูแบบ หมองๆไปนิดนึงนะหรือว่าโทรศัพท์ผมไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ ถ้าสีแบบสดสดใสเหมือนเจ้าเซราฟที่ออกมาสักหน่อยนะแบบ แม่อย่างว่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเขาอาจจะคิดว่าอะไรก็เหมือนกันไปหมด เดี๋ยวมันจะคล้ายคลึงกันเกินไปนะทุกคน โอเคฮะสำหรับไททันตัวใหม่แล้วก็ข้อมูลคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะทุกคน บอกได้เลยว่าติดตามมาได้เลยฮะ เข้ามาแบบนี้ก็ น่าจะอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ หรือเดือนครึ่งนะครับ จบอีเวนต์หน้าก็คงจะตามตูดกันมาติดๆแล้วครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมกันโดยทั่วกันนะ โอเคฮะ อย่าลืมนะครับผมช่วงนี้ก็ไปรับชมผม stream ได้ใน TikTok นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใครจะไปเปย์ผมให้ดอกกุหลาบผมใน TikTok ก็ได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย